คุณลุงก็เหมาปลาทู
นะคะ
ที่เขามาขายนะคะ
นะคะนอกจาก
จนจนหมดเลยเหรอแม่ดาเหลือกี่เข่ง
น้องค่านะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนลค่ะ
ที่นี่ทั้ง ทั้งทั้งอบอุ่น
เมื่อคืนไฟสวยมากนะคะก็ทดลองดูแล้วนะคะ
เปรียบเสมือนเป็นเป็นบ้านหรือว่าเป็นสถานที่เป็นสำนักงานหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะที่เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะเนาะ สำหรับไลฟ์นี้แม่ดาก็ขอลงไลฟ์กันเด้อ
คืนนี้น่าจะ น่าจะทำไฟสวยดูเนาะไม่ได้เนาะ
เด้อ ขอบคุณนะคะนี่นะคะปลาทูนะคะ
โอ้
แม่ดาก็ว่าจะซื้อให้น้องมีบุญกับน้องจำปานั่นแหละ
แต่ลุงก็เหมาจนหมดเลยใช่ไหม
น้องปลูกนะคะปลูกยี่สิบห้าเนาะ ปลูกนะคะ อันนี้จะเป็นของคุณลุงนะคะซื้อไปให้เด็กซื้อไว้ให้
คุณลุงจะกินกี่ตัวแม่ดา
ใจของคุณลุงนะคะนะ
คุณลุงกินของตัว
เออเป็นกำลังใจให้ เด้อประดาขอบคุณนะคะ เราต้องกลับประเทศไทยที่
อันนี้ปลั๊กไฟนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวยายก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆกวาดมันจะได้ไม่โดนปลั๊กไฟ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นตุงงามๆนะคะ โอ้ยตุงสวยมากเลย ขอบคุณนะคะที่ยายไม่ได้อ่านขอโทษขออภัยเด้อ เหตุงานก่อน
คุณฟัง
เพลงก็ไม่ได้เปิดให้ฟังนะ เอฟ ซี
ฮัลโหล
เพราะว่ามัน
หาของอยู่ยังไม่เสร็จเลย
มีแค่สองเครื่องอีกเครื่องหนึ่งได้ถ่ายคลิปนะคะ
ไม่ได้จะให้เมล็ดทานตะวันอยู่นะคะ เพราะว่าทานตะวันนั้นไม่ได้รดตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนมาช่วยกันทำ กันนี่แหละค่ะทำเย็บจากเงินจากทองจนเอาขึ้นมาแล้วแบบสวยงามเลยนะคะเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ ช่วยกันเย็บจากเงินจากทองก็เลยไม่ได้รดน้ำทานตะวันวันนี้แม่ดาก็จะเอาปลาทูไปปลูกไว้ในครัวแล้วก็จะมารดน้ำนะคะ
จะไปทอดตอนไหน
ขอบคุณนะคะ ฝากนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะคนแก่ๆคนนี้ไว้สักหนึ่งคนนะคะช่วยดูคลิปย้อนหลังหรือว่าติดตามให้สักนิดนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
แก แกบอกไม่ได้ ไม่ได้
ฮะ
แกแกบอก
ค่ะ
แกแก
แก่แก่นะคะ เอ่อ ก็อย่างน้อยนะคะ เข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามาดูมาเป็นกำลังใจให้อย่างน้อยนะคะ สอง นะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณ ทั่วโลกนะคะ
น้องตองไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ได้มีวันนี้ที่ของความดีนะคะจากยูทูบเบอร์ทุกคน นะคะ ที่เป็นสายลุงเนาะนะคะขอให้ทั่วโลกจงได้รับความเจริญสุข พลาดอะไรก็ขอให้ อ่าเรียกว่าอะไรนะเกิดมาครบสามสิบสองนะคะแล้วก็ มีอยู่มีกินนะคะไม่เจ็บไม่จน
เดี๋ยวถอยไปอีกนะ เอฟ ซี ถ้าไม่ถอยยายก็คลิปมันก็ไม่ไม่ ถูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์อยู่กับสมร ชาแนลตุงสีสวยนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกส่งมาให้นะคะ เอฟ ซี จากไหนมั่งยายก็ไม่เข้าไม่ไม่รู้นะคะ ว่าใครส่งมาให้มั่งก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ส่งตุงมานะคะ โอ้โหแม่ดาวหอปลาทู
ขอบปรูไปไว้ที่ครัวค่ะ
อืม
รดน้ำต้นไม้หน่อย รดน้ำต้นไม้หน่อย ยังค่ะ โอ้โหเหมาปลาทูที่ไหนไปเจ๊ ลุง
รถรถปลาทูมาเมื่อกี้ไง
อ๋อรถปลาทูมา
ใช่ค่ะ ลุงซื้อตั้งเยอะเลย สวยงามนะคะ พร้อมที่จะเดินเซลฟี่ถ่ายรูปนะคะ สวยไหมคะ เอฟ ซี ตุ้งสวยๆงามๆนะคะ ตุ้งสวยๆงามๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ นี่นะคะ ตุงสวยงาม ทำแล้วก็สวยเห็นไหมสะอาดเลยนะคะ เอฟ ซี ทางเดินสะอาดมากเลยนะคะ เอฟ ซี ตุงยังยังไม่หมดนะคะ ตุงยังอยู่ข้างหลังยายประมาณหลายหลังอยู่ สามสี่หลังนะคะทำยังไม่เสร็จไม้ไผ่มายังไม่พอเห็นเห็นแต่บอกว่าไปตัดโอ้นี่ไงมาแล้วไม้นะคะเพราะมันยังไม่ถึงวันที่ วันที่แปดเลยเนาะ ต้องทำให้เสร็จกับวันที่แปดนี่ไงไม้อีกหนึ่งกองนะคะที่จะมาเตรียมทำนะคะเพราะตุงเต็ม เต็มเนี่ย ในรังเนี่ยเต็มเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋า นี่ตุงอยู่ในนี้ ยังทำไม่เสร็จ เห็นไหมคะเยอะเลยนะคะตุงนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้นะคะ ได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อืม วันนี้แดดร้อนแห้งๆเด้อ เอฟ ซี เอ่ย วันนี้แดดร้อนมากนะคะ แดดจ้ามากเลย โอเคเดี๋ยววันนี้เขาทำอีกเดี๋ยวมันก็สกปรกอีกแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ โอ้ย ดูตุงสวยๆ แล้วก็มาดูฉัตรนะคะ อืมเปิดหมอลำ ให้ดูนิดหนึ่งเดี๋ยวยายก็จะลงไลน์แล้วนะคะ เอฟ ซี ให้ดูนิดนึง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ให้ดู ฉัตรเงินฉัตรทองนะคะ สวยไหมคะ ฉัตรเงินฉัตรทอง